มีข่าวด่วนมาบอกทุกคนเลยนะคะ พอดีได้รับข้อความปุ๊บก็รีบอัดวิดีโอบอกเลยนะคะ ตอนนี้มีของหรือพัสดุนะคะ ที่ส่งมาจากต่างประเทศ ซึ่งเราไม่ได้สั่งนะคะ แล้วก็เอามาส่งตามบ้านต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครหรือว่าหน้าบ้านใครนะคะ มีของหรือพัสดุที่มาส่งที่เราไม่ได้สั่ง แล้วก็โดยเฉพาะมาจากต่างประเทศนะคะ ถ้าไม่ใช่ของเราห้ามเปิดนะคะ อย่าเปิดเด็ดขาด ให้โทรแจ้งไปที่หนึ่งหนึ่งสองหรือหนึ่งหนึ่งเก้าได้เลยนะคะ อ่ะคือตอนนี้กำลังมีแบบนี้ระบาดขึ้นนะคะกำลังมีแบบว่าของที่ส่งมาจากต่างประเทศ ซึ่งเราไม่ได้สั่งแล้วก็เอามาส่งตามบ้านต่างๆกำลังระบาดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่ได้ส่งไม่ได้สั่งนะคะเออใครที่ไม่ได้สั่งมาจากต่างประเทศห้ามเปิดนะคะ ให้รีบแจ้งทันทีเลยค่ะหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งเก้าทันทีเลยนะคะ วันนี้มาแจ้งเตือนรอบที่สองนะคะ จากเมื่อวานวันนี้วันที่ยี่สิบสองเดือนเจ็ดหรือเดือนกรกฎาคมนะคะ ที่ทำคลิปตอนนี้นะคะ จากเมื่อวานที่ได้รับข้อความเมื่อวานก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ด วันศุกร์นะคะ ได้รับข้อความเตือนตอนเย็น บอกว่ามีของหรือพัสดุที่มาจากต่างประเทศกำลังระบาดแล้วก็ส่งตามบ้านต่างๆ แล้วก็บอกห้ามเปิด ซึ่งข้อความตอนนั้นยังไม่บอกว่ามันคืออะไร เขาบอกให้ให้ระวังก็เลยยังไม่รู้นะคะ แต่ก็คือรีบอัดวิดีโอออกไปเพื่อเตือนว่าอย่าเพิ่งเปิด ทีนี้วันนี้ตอนเช้าก็ได้รับข้อความอีกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นใช่ไหมก็ไปหาไปสืบดูข้อมูลว่ามันคืออะไร ก็ได้ไปเห็นข้อความตามสถานที่ต่างๆนะคะ ที่มีคนได้รับบาดเจ็บแล้วจากการเปิดพัสดุตัวนั้นนะคะ แล้วก็วันนี้ตอนเช้าก็ได้รับข้อความอีกนะคะ ก็คือทางอุลซัน อาซัน แล้วก็สถานที่ต่างๆ มีคนได้รับบาดเจ็บ มีคนได้รับสารพิษนะคะ จากการเปิดพัสดุที่เราไม่รู้อันนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นที่เขาเตือนว่าห้ามเปิดพัสดุที่มาจากต่างประเทศนะคะ ซึ่งไม่ใช่ของเราเราไปวางตามบ้านต่างๆ เนี่ย ให้เช็คดูก่อนนะคะ ว่าใช่ของเราที่เราสั่งไหม ถ้าไม่ใช่อย่าเปิด เพราะว่ามีคนโดนสารพิษแล้วนะคะ พัสดุตัวนั้น ก็คือสารพิษนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่ที่โดนก็คือจะเป็นสารพิษนะคะ เพราะฉะนั้นระวังด้วยค่ะ แล้วถ้าเจอ เราจะต้องแจ้ง ถ้าใครที่สามารถพูดภาษาเกาหลีได้ ก็ให้แจ้งไปที่หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งเก้า ก็คือรถดับเพลิงนะคะ สถานที่ดับเพลิง หรือหนึ่งหนึ่งสองก็คือสถานีตำรวจ แต่ถ้ากลัวก็แนะนำให้โทรไปแจ้งที่หนึ่งหนึ่งเก้านะคะ หรือถ้าใครมีเบอร์ของศูนย์ช่วยเหลือต่างๆที่เป็นคนไทยนะคะ ก็โทรไปบอกเขาให้เขาโทรแจ้งให้ก็ได้นะคะ หรือไปบอกคนเกาหลีหรือบอกเฒ่าแก่ก็ได้ค่ะ ให้เขาไปแจ้ง ส่วนถ้าเราเป็นคนโทรแจ้งเองนะคะ โทรไปที่หนึ่งหนึ่งเก้าแล้วบอกภาษาเกาหลีเขาว่า 수상한 택배가 왔어요 수상한 택배 ตรงนี้ 수상한 택배 จะแปลว่า พัสดุที่สงสัยนะคะ 택배 หรือไอ้พัสดุตัวนั้นอะของน่าสงสัยนะคะ 왔어 ก็คือมันมา ก็แปลว่า มี 택배 หรือพัสดุสงต้องสงสัยมาค่ะ 수상한 택배가 왔어요 เสร็จแล้วเขาจะถามที่อยู่เรานะคะ ว่าที่ไหนก็บอกที่อยู่เข้าไปว่าที่เราอยู่ตรงนั้นอะคือที่ไหน อันนี้ในกรณีที่เราโทรแจ้งหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ หรือหนึ่งหนึ่งสอง แต่ถ้าไม่กล้าแจ้งก็ไปบอกคนเกาหลีแบบนี้ได้เลย ก็ไปบอกคนเกาหลีหรือเถ้าแก่ก็ได้นะคะ บอกเขาว่า 수상한 택배가 왔어요 ให้เขามาดูแล้วเขาก็เป็นคนไปแจ้งเอง อ่ะ อันนี้ในกรณีที่เราเจอหน้าบ้านเรา เจออยู่ที่หน้าห้องเราหน้าบ้านเรานะคะ ในกรณีที่เราออกไปข้างนอกแล้วเราไปเห็น สมมุตินะคะเราออกไปข้างนอกแล้วเราไปเห็นกล่องน่าสงสัย ซึ่งตัวนั้นไม่ใช่บ้านเราใช่ไหม แล้วเราต้องการบอกคนเกาหลีหรือต้องการแจ้งเขาก็บอกเขาว่า 수상한 박스 봤어요 박스 ก็คือกล่องนะคะ 수상한 박스 ก็คือกล่องน่าสงสัยนั่นเอง 봤어 ก็คือเห็นก็บอกเขาว่าเห็นกล่องน่าสงสัยค่ะ 수상한 박스 봤어요 หรือถ้าเป็นกระเป๋าล่ะ ก็บอกเขาว่า 수상한 가방 봤어요 가방 ก็คือกระเป๋าในกรณีที่เป็นกระเป๋านะคะ ก็บอกเขาว่าเห็นกระเป๋าน่าสงสัยค่ะ 수상한 가방 봤어요 บอกเขาแบบนี้ได้เลยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ออกมาแจ้งอีกทีนึงเนาะตอนนี้ก็คือมีข่าวส่งข้อความมาเรื่อยๆ มีคนโดนสารพิษอยู่เรื่อยๆนะคะ ตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งเริ่มแพร่ขยายออกไปเยอะแล้ว ซึ่งอยู่เกาหลีมานานเพิ่งไม่เคยเจอนะคะ เพิ่งเจอแบบนี้นะคะ อันนี้กำลังระบาดขึ้นนะคะ ก็ช่วยส่งข่าวต่อกันไป ช่วยบอกต่อๆกันไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาแจ้งเตือนรอบที่สองนะคะ จากเมื่อวาน วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนเจ็ด หรือเดือนกรกฎาคมนะคะ ที่ทำคลิปตอนนี้นะคะ จากเมื่อวานที่ได้รับข้อความเมื่อวานก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันศุกร์นะคะ ได้รับข้อความเตือนตอนเย็น บอกว่ามีของหรือพัสดุที่มาจากต่างประเทศกำลังระบาดแล้วก็ส่งตามบ้านต่างๆ แล้วก็บอกห้ามเปิด ซึ่งข้อความตอนนั้นยังไม่บอกว่ามันคืออะไร เขาบอกแค่ให้ระวังก็เลยยังไม่รู้นะคะ แต่ก็คือรีบอัดวิดีโอออกไปเพื่อเตือนว่าอย่าเพิ่งเปิด ทีนี้วันนี้ตอนเช้าก็ได้รับข้อความอีกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นใช่ไหมก็ไปหาไปสืบดูข้อมูลว่ามันคืออะไร ก็ได้ไปเห็นข้อความตามสถานที่ต่างๆนะคะ ที่มีคนได้รับบาดเจ็บแล้วจากการเปิดพัสดุตัวนั้นนะคะ แล้วก็วันนี้ตอนเช้าก็ได้รับข้อความอีกนะคะ ก็คือทางอุลซัน อาซัน แล้วก็สถานที่ต่างๆ มีคนได้รับบาดเจ็บ มีคนได้รับสารพิษนะคะ จากการเปิดพัสดุที่เราไม่รู้อันนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นที่เขาเตือนว่าห้ามเปิดพัสดุที่มาจากต่างประเทศนะคะ ซึ่งไม่ใช่ของเราเราไปวางตามบ้านต่างๆ เนี่ย ให้เช็คดูก่อนนะคะ ว่าใช่ของเราที่เราสั่งไหม ถ้าไม่ใช่อย่าเปิด เพราะว่ามีคนโดนสารพิษแล้วนะคะ พัสดุตัวนั้นก็คือสารพิษนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่ที่โดนก็คือจะเป็นสารพิษนะคะ เพราะฉะนั้นระวังด้วยค่ะ แล้วถ้าเจอเราจะต้องแจ้ง ถ้าใครที่สามารถพูดภาษาเกาหลีได้ ก็ให้แจ้งไปที่ หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งเก้า ก็คือรถดับเพลิงนะคะ สถานที่ดับเพลิง หรือ หนึ่งหนึ่งสอง ก็คือสถานีตำรวจ แต่ถ้ากลัวก็แนะนำให้โทรไปแจ้งที่ หนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ หรือถ้าใครมีเบอร์ของศูนย์ช่วยเหลือต่างๆที่เป็นคนไทยนะคะ ก็โทรไปบอกเขาให้เขาโทรแจ้งให้ก็ได้นะคะ หรือไปบอกคนเกาหลีหรือบอกเฒ่าแก่ก็ได้ค่ะ ให้เขาไปแจ้ง ส่วนถ้าเราเป็นคนโทรแจ้งเองนะคะ โทรไปที่ หนึ่งหนึ่งเก้า แล้วบอกภาษาเกาหลีเขาว่า 수상한 택배가 왔어요. 수상한 택배 ตรงนี้ 수상한 택배 จะแปลว่า พัสดุที่สงสัยนะคะ 택 배 หรือไอ้พัสดุตัวนั้นอะของน่าสงสัยนะคะ 왔어 ก็คือมันมา ก็แปลว่ามี 택 배 หรือพัสดุสงต้องสงสัยมาค่ะ 수상한 택배가 왔어요 เสร็จแล้วเขาจะถามที่อยู่เรานะคะ ว่าที่ไหนก็บอกที่อยู่เข้าไปว่าที่เราอยู่ตรงนั้นอะคือที่ไหน อันนี้ในกรณีที่เราโทรแจ้ง หนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ หรือ หนึ่งหนึ่งสอง แต่ถ้าไม่กล้าแจ้งก็ไปบอกคนเกาหลีแบบนี้ได้เลย ก็ไปบอกคนเกาหลีหรือเฒ่าแก่ก็ได้นะคะ บอกเขาว่า 수상한 택배가 왔어요 ให้เขามาดูแล้วเขาก็เป็นคนไปแจ้งเอง อ่ะ อันนี้ในกรณีที่เราเจอหน้าบ้านเรา เจออยู่ที่หน้าห้องเราหน้าบ้านเรานะคะ ในกรณีที่เราออกไปข้างนอกแล้วเราไปเห็น สมมุตินะคะ เราออกไปข้างนอกแล้วเราไปเห็นกล่องน่าสงสัย ซึ่งตัวนั้นไม่ใช่บ้านเราใช่ไหม แล้วเราต้องการบอกคนเกาหลีหรือต้องการแจ้งเขาก็บอกเขาว่า 수상한 박스 봤어요 박스 ก็คือกล่องนะคะ 수상한 박스 ก็คือกล่องน่าสงสัยนั่นเอง 봤어 ก็คือเห็น ก็บอกเขาว่าเห็นกล่องน่าสงสัยค่ะ 수상한 박스 봤어요 หรือถ้าเป็นกระเป๋าล่ะ ก็บอกเขาว่า 수상한 가방 봤어요 가방 ก็คือกระเป๋า ในกรณีที่เป็นกระเป๋านะคะ ก็บอกเขาว่าเห็นกระเป๋าน่าสงสัยค่ะ 수상한 가방 봤어요 บอกเขาแบบนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ออกมาแจ้งอีกทีนึงเนาะ ตอนนี้ก็คือมีข่าวส่งข้อความมาเรื่อยๆ มีคนโดนสารพิษอยู่เรื่อยๆนะคะ ตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งเริ่มแพร่ขยายออกไปเยอะแล้ว ซึ่งอยู่เกาหลีมานานเพิ่งไม่เคยเจอนะคะ เพิ่งเจอแบบนี้นะคะ อันนี้กำลังระบาดขึ้นนะคะ ก็ช่วยส่งข่าวต่อกันไป ช่วยบอกต่อๆกันไปด้วยนะคะ
คนที่เปิดพัสดุสีเหลืองจากไต้หวันมีอาการหายใจลำบากในอุลซานเมื่อไม่นานมานี้ และมีรายงานว่าพัสดุที่คล้ายคลึงกันมาถึงอย่างต่อเนื่องค่ะเจ้าหน้าที่ขอร้องว่าอย่าเปิดจดหมายที่น่าสงสัย และแจ้งตำรวจ หรือหน่วยดับเพลิงค่ะ ในช่วงบ่ายของเมื่อวานวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีรายงานว่ามีพัสดุที่น่าสงสัยถูกค้นพบที่ไปรษณีย์ซอโช และไปรษณีย์ส่งผ่านในกรุงโซล พัสดุไปรษณีย์ที่ไม่ระบุตัวตนมาถึงที่สำนักงานไปรษณีย์กลางเมียงดงและอาคารถูกควบคุมอย่างสมบูรณ์ไปรษณีย์เหล่านี้ทั้งหมดเป็นซองสีเหลืองที่เขียนจดหมายเป็นภาษาไต้หวันคล้ายกับที่ส่งไปยังสถานสงเคราะห์คนพิการในอุนซานเมื่อวันก่อนค่ะพนักงานสามคนเปิดพัสดุนี้และแสดงอาการหายใจลำบากและได้รับการรักษาที่โรงพยาบาล
어제 오 후 서울 과 송파우 체청에서 징 그러운 우표가 발 견됐다 는 신고가 접수 됐습니다. 명동 중앙우체국에 도 정 체불 명의 서 류가 도 착해 건물이 전면 통 제되고 이천칠 백 여명이 대 피했습니 다. 이 우 편물들 은 대부분 소 지가 타이완으로 적힌 보 라 색 봉 투 그제 울산의 한 장애 인 복지 시설에 발송된 것과 같습 니다. 해당 시 설 직원 세 명은 이 봉 투를 열 었다가 호흡곤 란 증상 을 보 이며 병원에 서 치 료를 받 고 모두 회 복한 상태인 데
และทุกคนตื่นตัวหลังจากได้รับข่าวที่เกี่ยวข้องมีการรายงานทางไปรษณีย์ที่น่าสงสัยจากทั่วประเทศในเมืองแดจอน
관련 소식 이 전 해지면서 전국 곳 곳에서 수 상한 우편물 신고가 잇따르고 있습니 다.
มีรายงานมากกว่าสิบรายงานต่อวัน
대전에 선 말레이 시아에 서 온 수 상한 노란 색 우편물이 있다 는 신고에 경찰 과 소방이 출동하는 등
เช่นตำรวจและหน่วยดับเพลิงถูกส่งไปรายงานว่ามีจดหมายสีเหลืองน่าสงสัยจากมาเลเซีย
발견 없는 신 고가 접수 됐습니다.
เขียนชื่อผู้รับเขียนอย่างถูกต้อง แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีผู้ชื่อผู้ส่งมันอันตรายมากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกำลังตรวจสอบความเป็นไปได้ของการก่อการร้ายด้วยสารพิษค่ะตำรวจกล่าวว่าซองจดหมายสีเหลือง
제주에 서도 주 문 한 적이 없는 노란 색 종이 우 편물이 집 에 도착 했다는 신고가 들어왔 습니 다. 관계당국은 우편 물 테러일 가능성을 열어 놓고 조 사하고 있습 니다.
หรือสีดำ และกรณีการจัดส่งไปรษณีย์ต่างประเทศที่เขียนด้วยไต้หวันหรือไทเปได้รับการยืนยันอย่างต่อเนื่อง
경찰은 봉투가 노란색 이나 검은색 인 경 우 발 신지가 타이 완이나 타이 페이로 적 힌 해외 우 편물 배 송 사례가 연이 어 확인되고 있다며
และขอให้อย่าเปิดจดหมายที่น่าสงสัยและแจ้งหน่วยงานราชการใกล้เคียงหรือหนึ่งร้อยสิบสองหนึ่งร้อยสิบเก้าทันที
수상한 우 편물은 절 대 개봉 하지 말고 가 까운 경 찰서 나 일일이, 일일구 에 즉시 신고 해달라고 당부했습니 다. 에스비에 스 김한 입니다.